เมื่อกี้มันคลิปไหนเนี่ย สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกคู่สู่คนเด้อ มากินข้าวนำยายแก้วเด้อ กินข้าวนำยายแก้วจวดๆ นำกันเด้อจ้าพี่น้อง ข้อยก็กินข้าว ข้อยก็จะตั้งมุมให้หมู่เจ้าได้เบิ่งหลังบ้าน บ่ได้ถ่ายหลังบ้านให้เบิ่งพี่น้อง อากาศดีๆ ลมพัดห่วยๆ เลย ลมพัดด้านหลังบ้านน่ะนะ กับบรรยากาศกับข้าวนึ่งๆ ปลาจั่งซี้พี่น้อง มาเด้อเนี่ย ถ่ายไปถ่ายมาก็สิเป็นลมแล้ว เป็นวิงเป็นลมแล้วพี่น้อง ไปถ่ายบรรยากาศหลังบ้านให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย นี่หลังบ้านเจ๊แก้ว อย่าฟาดมาเด้อประตู ฟาดแล้วก็ตกเลยเด้อเนี่ย นี่ หลังบ้าน หลังบ้าน อ้นมาแล้ว มันมาแล้วพี่น้อง หลังบ้านข่อยรก ยุงหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวจะให้บักอันนั้น ไอ้ถางให้จักหน่อย บักกบ ถางหลังบ้านให้จักหน่อยก่อน มันจะได้บ่นั่น มันรกหลายพี่น้อง เดี๋ยวให้มันหามีดหาอีหยัง นั่งถางไป เอามีดอีหยังเนาะให้มันถางเนี่ย โอ้ย มาแล้วเด้อเนาะ ตีกระจกนี่ ต้นกล้วย ป่ากล้วย ห่อข้าวต้มพี่น้อง บรรยากาศเฮา ตามภาษาพื้นเพเฮาเลยพี่น้องเอ้ย อันหน่อไม้ก็เบิดแล้วพี่น้อง หน่อไม้หมดยุคหมดสมัยแล้วเด้อพี่น้อง นี่ บรรยากาศไปเบิ่งกับข้าวเฮาคือเก่าพี่น้อง กับข้าวเฮา นี่ ป่าอิหยัง ต้นอิหยังก็เนี่ย ข้อยก็บ่ฮู้จัก ไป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  อันนั้นภูเขาเหล่ากาเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ว่าบรรยากาศมันแล่นเลาะหมู่บ้านเลยเด้อ ภูเขาน่ะ เนี่ย ไปจักหน่อยก็เป็นโรงงานปูนตราช้างจ้าพี่น้อง ไปกินข้าวนำแก้วเด้อ ก็จะได้แต่ละคลิป <laughs> พ่อใหญ่มากเอ้ย เห็นใจข่อยแหน่เด้อ ไอเลิฟพ่อใหญ่มากเด้อจ้า มาเด้อ มากินข้าวนำยายแก้วเด้อ นี่เห็นไหม ยายแก้วก็ถ่ายให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งกัน นี่เป็นปลานิลอบแดดเดียวนั่นเนี่ย ปลานิลแห้ง อันนี้เป็นปลานิลแดดเดียว แต่ว่าอันนั้นเฮาอันนึ่งเอา นึ่งก็แซ่บพี่น้อง ล้างน้ำให้ดี มันจะได้บ่เค็ม เพราะเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นบ่ทันได้ตากแดด เฮาก็เอามา มันมีเกลือซึมอยู่ข้างในเนื้อมันอยู่แล้วพี่น้องนะ อันนี้ก็ล้างน้ำแล้วก็เวฟ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำยายแก้วเด้อเนี่ย อาหารจานเดียว เอ้า ขอโทษเด้อพี่น้อง บ่อาหารจานเดียวดอกพี่น้อง อาหารแบบธรรมชาติ อาหารแบบผัก แบบหญ้า แบบ เขาเรียกว่าอาหารผักนางกลางหญ้านั่นแหละพี่น้อง คนโบราณเพิ่นบอกเนาะ ผักนางกลางหญ้าแซ่บหลายเด้อเนี่ย เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง หมู่เจ้าเป็นตาน่ากินนำข่อยบ่เนี่ย เห็นบ่ ถ่ายให้หมู่เจ้าได้เบิ่ง ข่อยสิเป็นลมแล้วพี่น้อง นี่ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ยายแก้วไปจัดการก่อน จัดการท้อง จัดการลำไส้ให้มันได้กินอิหยังก่อน มันจะเป็นวิง เป็นปวดหัว ปวดยาว ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย